<laughs> เหมาะเหมาะกับเอ่อวัยเพิ่งทำงานเพราะตรงนั้นน่ะมันมี ทั้งห้างใหญ่สี่สี่ห้างเซ็นทรัลน่ะ มีเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลตรงรามอินอ่า รามอินทราอีสต์วิว แล้วก็กำลังจะขึ้นมาอีกแล้วจริงๆจริงๆแล้วอ่ะมันทะลุได้ถึงหลายเส้นนะ ก็มีลาดพร้าวรัชดาทะลุจริงๆอ่ะถึงพระรามเก้าด้วยแล้วก็รามอินทราด้านหลัง เส้นใหญ่ก็ขึ้นทางด่วนปุ๊บทีเดียวก็ได้เลย แล้วก็ราคา ไม่แพงด้วยเพราะว่าเขาเอ่อ เอส ซี เขาทำยิวออกมาแล้ว อืม ถึงเจ็ด เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะถ้าถ้าจำไม่ผิด ตรงนั้นก็มีต้นสุขุมวิทอ่ะออฟฟิศเยอะมากมีทั้งตึก Sunflower มีทั้งตึกปตทมีทั้ง
นางเงือก
ตึกทั้ง เอส ซี เอส ซี Asset ตรงนั้นก็มี ก็ใกล้อยู่นะ <laughs> เพราะว่าจากตรงนั้นเดินไปรถไฟฟ้าประมาณ ไม่เกินหกร้อยเมตร ที่เห็นนะ
มีอะไร
และราคา ไม่แพงเลย
ราคาเป็น
location prime location เลยเพราะว่ามันไปรัชดาได้ไปลาดพร้าวได้ออกพระรามเก้าได้ออก รามอินทราได้คือจะไปไหนอ่ะ คืออยากไปทางเหนือก็ออกทางลาดพร้าวแล้วก็วิ่งอยุธยา ไปสุวรรณภูมิก็ออก รามอินทราก็ได้แล้วก็ไปทะลุพระรามเก้าแล้วก็ขึ้นสุวรรณภูมิก็ได้
ในราคาเท่าไหร่
เริ่มต้น หนึ่งจุดหก ล้าน
ขนาด
ยี่สิบ ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่ไม่จำไม่ได้
ยี่สิบ
คือ เหมือนเขาก็คำนวณยิวมาแล้วหมายถึงว่า เอส ซี อ่ะกว่ามันคือ rare item นะนานๆเขาจะเปิดพวกโครงการคอนโดมาทีนึงเพราะเขาก็ต้องศึกษา ข้อมูลค่อนข้างเยอะอะว่าอันไหนคือน่าซื้อที่สุด
ถ้าซื้อมาลงทุนปล่อยเช่าได้เดือนละประมาณเท่าไหร่
แปดเก้าพันน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่า location มันก็ได้อยู่เขาก็ให้ ให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าเรื่องทั้ง location เรื่องการ ลงทุนพูดถึงยิวพูดถึงเขาก็ศึกษาการเติบโตของพื้นที่อะ ว่าเออมันมีอนาคตไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ว่า first job ก็ดี ก็คือเหมือนเริ่มต้นอะไม่ต้องเอาเงินไปลงกับรถ ก็ซื้อคอนโดคุณก็นั่งไปสิรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ แกร็บคือเพราะว่ามันห่างจากถนนใหญ่เท่าไหร่เอง ไม่ไม่กี่ร้อยเมตรเองอะ ค่อนข้างเหมาะเหมือนเราไม่ต้องไปเช่าเขาอะ พอสมมุติเราไม่ได้ทำงานแล้วเราหาบ้านใหม่ละ เราก็กลายเป็นว่าเออเราก็ปล่อยเช่าต่อไม่น่าไม่น่ายากเพราะว่าดู location แล้วก็ ค่อนข้าง crowded อยู่เหมือนกันนะ ความหนาแน่นก็น่าจะเยอะแล้วก็อาหารแถวนั้นก็ ร้านอร่อยๆก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ใกล้โชคชัยสี่ด้วย ใกล้โชคชัยสี่ด้วย แหล่งรวมอาหารอร่อยอยู่ในนั้น จะมีตลาดโชคชัยสี่อ่ะที่มีอาหารเยอะๆ อยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ในซอยซอยนั้นน่ะซอยหกสิบสี่อ่ะ มันทะลุสุทธิสารได้น้ำเหม่งจ๋าย ตรงนั้นก็แหล่งกินเยอะเหมือนกันคือ อยู่ได้อะสบายๆเหมือนเขาจะมีกันพื้นที่ไว้เป็น community เล็กๆด้วยอ่ะอนาคตเซเว่นก็อาจจะมาลงก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างเปิดโครงการ แต่เขาก็มีกันพื้นที่ให้มีแบบร้านค้ามาลงด้วยที่เห็นนะ ส่วนกลางก็สระว่ายน้ำ co-working space ฟิตเนส ห้องทีวี ที่เห็นนะ เป็น full furnish แต่ว่าถ้าเราไม่เอาก็ต้องไปคุยเรื่องส่วนลดแต่เดี๋ยวนี้คอนโดอย่างที่บอกอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น full furnish ทั้งนั้น